แฟนๆนะคะที่มีเที่ยวสามแต่ว่าทีมงานของเรา ตอนนี้มองนาฬิกาแล้วนะคะคุณองอาจ
เที่ยวแรกใครชนะคู่นี้คุณอ๋อย
อ่าเที่ยวนี้นะคะเป็นสามสิบฝีพายชิงแชมป์ภาคเหนือนะคะเที่ยวสลับสายน้ำค่ะ
ก็เที่ยวแรกเรือไหนชนะไว้
เป็นเอ่อจักรนารายณ์ค่ะ อันนี้เป็น
อ่า
สี่สิบ ฝีพายชิงถ้วยพระราชทานนะคะนำมาฝากกันค่ะอ่าออกไปแล้วค่ะ
อ๋อเป็นจักรนารายณ์ค่ะ
มาแล้วจ้า เป็นการพายชิงชนะเลิศชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเที่ยวที่สองเหลือสี่สิบฝีพายเมื่อวานนี้จักรนารายณ์ชนะวันนี้มาเจอกันใหม่ดูสิว่าพันแสงจะแซงได้ไม่ได้พันแสงจะแซงได้ไม่ได้จักรนารายณ์ล่องน้ำแดงพายแรงจะแซงดีแต่ว่าพันแสงได้ขยี้ตีเสมอมาสองร้อยเมตรแรกเปียดมาเลยจักรนารายณ์ได้เปรียบนำมาเล็กน้อยจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีพ้นไม่พ้นมันจะบอกว่ามาหวานไม่ใช่วันนี้วันนี้ไม่เกี่ยวกับมาหวานพันแสงไม่สนใจนะเว้ยมาหวานกันส่วนมาหวานแต่จักรอะไรล่องน้ำสีแดงยังหนีไม่ออกเพราะว่าพันแสงสู้แล้ว
โอ้ยไม่แน่ไม่น้อยลูกสาวสายตาพันแสงจะได้เปรียบเล็กน้อยถึงปานกลางเฮโลสารพัดจักรนารายณ์จะหนีพ้นไม่พ้นไรต่อชนะมาชนะประจันบานจักรนารายณ์ได้เปรียบเล็กน้อยถึงปานกลางพันแสงมาเทอร์โบจะแสงขึ้นมาพันแสงจะแสงได้ไหมอัธนากรต้องช่วยกันดูอัธนากรพันแสงจี้พันแสงจี้พันแสงจะแสงพันแสง
จะแซง
พันแสง
จะแซง
พันแสง
จะแซง
พันแสง
จะแซงจะแซง
พันแสง พันแสง
จะแซง
พันแสง
จะแซง
พันแสงโอ้ ย เรือมันเว้ย
อ่า
ไม่มี
อ่า
ยังไงยังไง
ธง ธงธงมีไหมลิเกลำตัดเตรียมตัวมา
อ่า
ยังไง
มีไหมมีไหม
โอ
อ้าว
อ่า
จากนารายณ์นี่เป็นการชิงถ้วยพระราชทานสี่สิบฝีพายใน
้
ค่ะ
เที่ยวที่สองนะครับเรียนท่านผู้ชมว่าเที่ยวแรกเนี่ยเขาแข่งนอกจอ
ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือแข่งก่อนตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็เก็บเอาไว้เที่ยวแรกจากนารายณ์ก็ชนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เมื่อวานนี้ชนะวันนี้กลับมาชนะอีกถ้าเผื่อว่าแพ้วันนี้ก็จะมีสามสามเที่ยวนะครับแต่ว่า
อ่า ค่ะจากนารายณ์เขาก็ใช้ฝีพายพี่ปุ้ยประดาทอง แก๊งเสื้อม่วง รวมไปถึงเหวยชุมแสงด้วยนะคะ
ค่ะเหวยคอนหวันหัวเรือเป็นพี่ตีนะคะแล้วก็ท้ายเรือเป็นปุ้ยประดาทองนั่นเองแสดงความยินดีด้วยค่ะสองให้สระบุรีสจโด่งค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราจะไปเราจะไปเยือนนะ
ไม่เห็น
กลางเดือนนี้นะคะ เสาไห้สระบุรี
ไม่เห็น ไม่เห็นสจโด่งอะดิไปไหนไม่รู้เนี่ยเออไปซุ่มอยู่ที่ไหน
บอกว่าติดงานบอกว่าติดงานวันนี้อาจจะไม่ได้มาว่าอย่างนั้น
อ่า
ค่ะ
อ่าแล้วครับก็ทางด้านคุณชลิเทพโพใบก็คงจะลุ้นจากนารายณ์อยู่หน้าจออยู่ที่บ้านแหละครับ ก็ขอให้สุขภาพท่านแข็งแรงนะครับตลอดไปครับ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ กับความสำเร็จของจักรนารายณ์ที่สนามนี้ค่ะ ครองถ้วยพระราชทานในประเภท สี่สิบฝีพายค่ะ
ครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าพออยู่ร่องน้ำแดงซึ่งอยู่ในที่ว่ากันว่าจะเสียเปรียบนะครับพอสุดท้ายก็อยู่ที่ฝีมือการแข่งขันความแข็งแรงของบรรดาเทือกเทือกก็คือฝีพายนั่นเอง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับฉะนั้นก็เอาชนะไปได้ได้ครองถ้วยพระราชทานอ่ะเราได้สองถ้วยพระราชทานแล้ว